เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเราไปติดตามเจ้าหน้าที่จากกองปราบนะครับสามารถบุกไปจับกุมอีกหนึ่งผู้ต้องหานะครับซึ่งอยู่ในขบวนการร่วมกันสังหารทนายมานพนะครับซึ่งเป็นทั้งทนายความแล้วก็นักการเมืองชื่อดังในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับยิงสังหารคาปั๊มไปตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้อีกสองคนนะครับนั่นก็คือคนที่เป็นมือปืนยิงเลยนะครับแล้วคนที่เอาเงินเนี่ยไปจ้างให้กับมือปืน แปดหมื่น บาทเป็นคนยิงคุณผู้ชมครับแต่คนบงการที่อยู่เบื้องหลังตอนนี้กำลังขยายผลแล้วก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วคุณผู้ชมครับคนที่โดนกดอยู่ที่ปั๊มคาวเทคแถวแถวถนนรัชดาเนี่ยนะครับก็คือนายปิตินะฮะอายุห้าสิบสี่ปีคนที่เป็นมือปืนเลยอีกคนหนึ่งก็คือนายนิติพลหรือว่าแบนอายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นคนชี้เป้าแล้วก็พามือปืนหลบหนีไปถูกจับกุมได้ที่จังหวัดแพร่นี่คือสองคนคุณผู้ชมครับจนกระทั่งล่าสุดสามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็นคนที่สามนะครับนั่นก็คือนายเสถียรบุญกล้าอายุห้าสิบสองปีนะครับ
เป้าหมายติดไฟแดง
ศาลออกหมายจับเป็นผู้สนับสนุนให้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน
เป้าหมายลุย
โดยสามารถไปจับกุมได้ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลจังหวัดระยองไปดูวินาทีจับกุมตัวผู้ต้องหาคนที่สามครับ
ถอยมาถอยมา นั่งลงไปนั่งลงไป เสถียร คุณคุณทราบคุณเป็นบุคคลตามหมายจับนะนะหมายจับฐานสนับสนุนนะ
คุณผู้ชมครับตัวของนายเสถียรผู้ต้องหาคนที่สามพอไปดูประวัติเนี่ยนะครับมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเบื้องหลังและก็คนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สั่งฆ่าในครั้งนี้เนี่ยเป็นใครเพราะเจ้าตัวเนี่ยนะครับเป็นพ่อบ้านและก็เป็นคนขอขับรถนะฮะของนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังคนหนึ่งจนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบเบาะแสการหลบซ่อนตัวก็เลยนำกำลังเข้าจับกุมตัวเบื้องต้นเสถียรให้การปฏิเสธนะครับบอกว่าผมเหรอเป็นเพียงลูกจ้างอัตราจ้างของอบจระยองแต่ปัจจุบันนักการเมืองท้องถิ่นคนดังกล่าวได้ให้มาช่วยขับรถให้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับคดีดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งทางตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้นบ้านพักของนายเสถียรคุณผู้ชมครับไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นสำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะก็คืออาวุธปืนกระบอกเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุยิงนายมานพเอาปืนที่ยิงมานพไปอยู่บ้านของคุณได้ยังไงล่ะซึ่งมีการซื้อมาก่อนหน้าจะถึงวันเกิดเหตุประมาณสิบวันจึงนำไปสู่การออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวดังกล่าวนะครับ นอกจากนั้นยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกรายหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นคนที่สี่นะครับ ถูกระบุว่าเป็นคนสนิทของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับในการแกะรอยขยายผลไปถึงตัวผู้จ้างวานนะครับ รายละเอียดตามที่นักข่าวไปแกะมาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับทราบว่าบุคคลดังกล่าวคือคนที่เอาเงิน แปดหมื่น ไปส่งมอบให้กับกลุ่มมือปืนแล้วก็คอยเป็นผู้ประสานงานระหว่างตัวผู้ว่าจ้างกับมือปืนที่ได้รับงานสังหารนายมานพ อีกทั้งจากการตรวจสอบประวัติยังพบว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็สนิทสนมกับซุ้มมือปืนต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับกองปราบปรามได้นำตัวนายเสถียรเดินทางมาถึงกองบังคับการกองปราบปรามที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะทำการสอบปากคำขยายผลต่อไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ